สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกครับเกจิจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ครับเป็นเหรียญที่สวยมากๆเหรียญหนึ่งเลยครับ สภาพไม่ได้ผ่านการใช้เลย นะครับ ผิวเดิม นะครับ ตึงมาก คมชัดมากครับการปั๊ม นะครับยิงขอบขึ้นชัดเจนมากครับ หลวงพ่อแดงท่านก็เป็นเกจิจังหวัดสุพรรณบุรีครับชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากครับ สร้างพระไว้หลายรุ่นหลายแบบนะครับลูกศิษย์ลูกหามากมายจริงๆนะครับประสบการณ์พระของท่านก็ มากมายเช่นกันครับ ที่จะเหมือน กับหลวงพ่อเต๋ก็มีหลายรุ่นนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับหลวงพ่อเต๋ท่านปั๊มหลวงพ่อแดงท่านไม่ได้ปั๊มนะครับ เป็นประเภทพระขุนแผนนะครับ ก็เป็นพระยุคเดียวกัน นะครับ แล้วก็ คงจะทำโรงงานเดียวกันด้วยครับ ครับแต่เหรียญนี้สุดยอดไปเลยครับ สวยมากๆครับดูริ้วจีวรนะครับ ดวงตาหลวงพ่อ นะครับมีมิติมากเลย ครับเหรียญครับดูง่ายๆครับเหรียญ ตึงๆครับ ไม่บวม ความคมชัดก็เป็นเรื่องสำคัญตำหนิต่างๆนะครับ ท่านพินิจพิเคราะห์ให้ดี เดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์ทำได้ใกล้เคียงครับ